วันนี้หิมะตกหนักมาก แทบไม่อยากจะออกจากบ้านเลยค่ะ นอกจากคนที่มีหน้าที่พาหมาออกไปเดิน และคนทำความสะอาดถนนเท่านั้นที่เห็นอยู่บนท้องถนนนะคะ ดูกิจกรรมในครอบครัวของเราวันนี้นะคะ วันที่หิมะตกหนามาก ทำอาหารฝรั่งกินกันค่ะ เมนูอะไรนั้นติดตามรับชมนะคะ นี่นะคะ ไส้กรอกฝรั่งเราเรียกว่า Julenkål เดี๋ยวมาดูสามีโชว์ค่ะว่าเขาจะทำอะไรให้กินนะคะ เอามันฝรั่งไปปอกเปลือกแล้วก็ต้มค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำมันบดโฮมเมดนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำสลัดน้ำใสหรือสลัดน้ำมันมะกอกค่ะ ใส่น้ำมันไปนะคะ แบบเอาไว้กินแก้เลี่ยนค่ะ แล้วก็จะได้กินผักไปด้วยในตัวนะคะ มันใช้เป็นผงสลัดสำเร็จรูป จะซื้อมาแบบเยอะมาก แล้วก็มีหลายรสชาตินะคะ
Och så gott det luktar.
Ja, nu jag tar ner till tio.
Mm.
Tio minuter klar. ก็ใส่ผสมกับน้ำมัน น้ำมันน้ำมันมะกอกอะค่ะ
Vad sa de i Thailand?
Ja, de hjälper båda family laga mat och alla ting att han. For min family vi bara uh, min auntie uh, help, but this they make together with the young person, can nan everyone helping. Det, det, men det är bra, det hjälper.
Mm, så gott det luktar. Det blir nog bra det.
Ja.
Oj, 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 oj.
เน้นมะเขือค่ะ แก้เลี่ยนทุกคน วันไม่รู้นะคะว่ารสชาติของไอ้ไส้กรอกโคลยูลยูลโคลเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ไม่เคยกินค่ะ แล้วก็ <laughs> ปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้หยุดอยู่บ้านนะคะ ที่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ ปกติสามีก็ทำงานเยอะ ส่วนวันอยู่บ้านคนเดียววันก็จะกินแบบอาหารไทยง่ายๆ หรือไม่บางปีเราก็ไปเมืองไทยค่ะ ปีนี้ก็คือได้หยุดอยู่บ้าน ด้วยสาเหตุอะไรคะพี่ๆน้องๆ ใครดูคลิปอยู่นานๆเนี่ยจะรู้เลย <laughs> ว่าทำไมปีนี้ถึงได้อยู่บ้าน จำเป็นต้องอยู่นะคะ ถามว่าเราจะไปเมืองไทยได้ไหม ไปได้ แต่แต่เราควรจะหยุดไว้ก่อนสำหรับปีนี้นะคะ เดี๋ยววันขอเติมพริกค่ะ แค่นี้สามีก็เผ็ดแล้วนะคะทุกคน แค่แบบพริกสลัดแค่นี้เอง เติมให้มันให้สลัดมีสีสันเท่านั้นนะคะ พยายามไม่เอาเม็ด นี่เราก็ จะใช้เป็นถ้วยค่ะ น้ำสลัดคลุกเลย เป็น สลัด oil แบบนี้นะคะ สลัดสไตล์อิตาลีอิตาเลียนค่ะ เหมาะกับการกินกับพวกอาหารฝรั่งที่ออกเลี่ยนๆนิดนึงค่ะ เท่านี้ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยววันไปทำมันมันฝรั่งบดนะคะ ก็น่าจะเสร็จพร้อมๆกับ ไส้กรอกที่ต้มไว้ค่ะ ชอบอ่ะ เวลาทำอะไร อดใจไม่อยู่ ชอบชิมค่ะทุกคน ขอชิมก่อนเลย อืม Jeg ikke åpen.
Mm.
ก็ ใส่ไส้กรอกลงไปก่อนนะคะ ใส่ใบกระวานค่ะ แล้วก็ เม็ดพริกไทยหอมนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดฝาหม้อต้มใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยลดไฟ ให้มันออยู่ในระบบอุ่นนะคะ ตอนนี้มันฝรั่งก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ทำมันฝรั่งบดกันค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็ เนยค่ะ บ้านนี้กินเนยเยอะนะคะ ใส่ตามความชอบค่ะ บ้านนี้ชอบแบบเข้มข้น ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ ไม่เน้นสุขภาพเน้นอร่อยจ้า ไปเน้นสุขภาพด้านอื่นนะคะ ไม่ได้เน้นที่มันมันฝรั่งบด <laughs> มันฝรั่งบดขอแบบตามสูตรของครอบครัวไปนะคะ แล้วก็ พริกไทยขาวค่ะ อุ๊นมค่ะ ทีนี้ก็บดค่ะทุกคน เอาแบบเละๆนะคะ ที่กด มันฝรั่ง บด เดี๋ยวรอดูนะคะว่าคุณสามีเขาจะกินยังไงค่ะ ไม่รู้จริงๆครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราจัดโต๊ะรอค่ะ เขาก็หั่นไส้กรอกเป็นท่อนๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทานข้าวเที่ยงกันค่ะ
Oj då, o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 j då.
อืม
Ska du ta bort skinnet först?
อ๋อ Icke äta?
Nej.
Men kan äta också.
Nej.
อ๋อ ต้องเอาเจลาตินออก เจลาติน Ikke sant? Ikke gelatin.
Mm.
Utenom dette.
Nej,
Inte.
อืม Så stark. กินอิ่มแล้ว อืม ภาระใหญ่ก็คือล้างเนี่ยแหละค่ะ สามีวันเขายังงงนะคะว่าทำไมเวลาวันทำกับข้าวอุปกรณ์เยอะจัง เราก็ต้องล้างเป็นกอง เดี๋ยวเราปล่อยน้ำใส่แช่ไว้ก่อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะให้เห็นกิจกรรมสั้นๆในแต่ละวันของเราตอนนี้นะคะคุณสามีคิดเมนูเอาไว้สำหรับโอกาสหน้าเลยค่ะคือเขาถามว่าเธอชอบใช่ไหม ที่ได้ทำครัววาเลยบอกว่าชอบมากโอ้โหส่ง คลิปนะคะวิธีการทำอาหารฝรั่งสงสัยช่วงนี้จะต้องกินอาหารฝรั่งเพิ่มไขมันกันไปยาวเลยค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนทุกท่านมากนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมดูคลิปย้อนหลังท้ายคลิปนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ